ประวัติโจโบอา นักแสดงหญิงชาวเกาหลีใต้ โจโบอาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เธอเป็นผู้หญิงที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร มีกรุ๊ปเลือด เอ โจโบอามีชื่อเดิมว่าโจโบยุน เธอเกิดที่แทจอนเกาหลีใต้ เธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยซองคยุนกวาน สาขาศิลปะการแสดง เธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงในปี สองพันสิบเอ็ด จากการรับบทเล็กๆในซิทคอมเรื่อง I Live in ซองดำดง จากนั้นเธอก็ได้รับบทนางเอกในซีรีส์เรื่อง Shut Up Flower Boy Band ในปี สองพันสิบสอง และในปีเดียวกันนั่นเอง เธอก็เป็นนักแสดงสมทบในซีรีส์เรื่อง Hot Doctor จากนั้นเธอก็มีผลงานการแสดงมาอย่างต่อเนื่อง เป็นทั้งนักแสดงนำและนักแสดงสมทบสลับกันไป ปี สองพันสิบสี่ โจโบอามีผลงานซีรีส์เรื่อง Surplus Princess และในปีเดียวกันนั้นเธอก็มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก นั่นก็คือเรื่อง Innocent Thing ปี สองพันสิบห้า โจโบอามีผลงานซีรีส์ถึง สาม เรื่อง นั่นก็คือเรื่อง Missing Your M All About My Mom และ Love Cell Season สอง ปี สองพันสิบหก เธอมีผลงานซีรีส์เรื่อง Monster และ The Man Living in Our House ปี สองพันสิบเจ็ด เธอมีผลงานซีรีส์เรื่อง Drama Special Let Us Meet Joe และซีรีส์เรื่อง Temperature of Love ปี สองพันสิบแปด โจโบอาได้รับบทเป็นนักแสดงนำในซีรีส์เรื่อง Goodbye to Goodbye และซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง My Strange Hero เรื่องนี้เธอเป็นนักแสดงนำคู่กับยูซึงโฮ จากนั้นในปี สองพันยี่สิบ โจโบอามีผลงานซีรีส์เรื่อง Forest และเรื่อง Tale of the Nine Tail ตำนานรักจิ้งจอกเก้าหาง เรื่องนี้เธอเป็นนักแสดงนำคู่กับอีดงอุก และในต้นปี สองพันยี่สิบสอง โจโบอาก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง Military Prosecutor Doberman โดยเรื่องนี้เธอเป็นนักแสดงนำคู่กับอันโบฮยอน นั่นก็คือผลงานและประวัติโดยย่อของโจโบอา นักแสดงหญิงชาวเกาหลีใต้นำมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม และฝากติดตามผลงานของโจโบอาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ